Hello, hello, hello. สวัสดีจ้า สวัสดีงามๆสวัสดีสุขุสุขคนเลยจ้าเด้อ Hey guys, welcome to my channel Asian Mama U S A always welcome you. Come on, come join me today. I'm having some rice noodle with some fish uh, chili sauce. Spicy, you can tell. I got some um, onion, green onions and mint, parsley. This is some more parsley and some um, cilantro on the bottom and uh, onions, uh, grilled serrano pepper, and some uh, bean sprouts. So come on, come join me. มาจะมามื้อนี้มากินข้าวปุ้นนะจ๊ะ ขนมจีนซาวอืมอ่าขนมเป็นซาวขนมจีนน้ำยาปลาป่นนะจ๊ะน้ำยาป่นเอาแหละ มาเป็นเส้นนี่มาเป็นอันนี้เลยจ้ะ มามากินนำกัน เบิ่งเส้น โอ้ กินเบิดนี่สิเป็นไงกินบ่เบิดก็อย่าว่ากันได้จ้ะ ใส่เพิ่มอีกเนาะ มันน้ำมันหน่อย Put some more. Put some more. นี่มาจ้ะ มาลุยกันเลย Come on guys. อู้เบิ่งเส้นมาเป็นห่อเลยจ้ะวันนี้หิว Come on guys. My finger. เออ come join me. มาลุยคำคำใหญ่ๆตาสดๆคือเก่าจ้ะ มาลุยอืมป่นนี่บ่ได้เฮ็ดเองนะจ๊ะป่นพี่ใหม่ เป็นซองๆแหมแซ่บขนาดป่นพี่ใหม่นี่บ่ได้ค่าโฆษณาเด้อ <laughs> คำใหญ่ๆโอะๆอืมปุ่มผักใส่เส้นแซ่บขนาดจ้ะ เส้นเหนียวนุ่มป่นก็แซ่บ มาคำตาสวดนำกันจ้ะอืมคำเดียวอิ่ม Serrano.
เป็นยังไงเข้ากันขนาดได้จ้ะ ปืนเด็ดมันซะเผ็ดได้จ้ะบ่แม่นบ่เผ็ดเส้นนี้ของมัก I love the noodle. กำลังสิเข้าหน้าร้อนจ้ะ อันผักกำลังหลาย I can't wait till summertime because I made a lot of vegetable. แซ่บผัดเอาเส้นเหนียวนุ่มยาวดีใส่ตาซะเนาะ อืม สะใจ So good. Mint. กินกับพริกจีแซ่บขนาดจ้ะ อืม แซ่บ สุดยอดจ้ะ ครับ อยากให้มากินนำกันจ้ะ So good. อืม แซ่บคักแซ่บแน่ ห่อหนึ่งผู้เดียว <laughs> คักบ่ ซดน้ำ อืม แซ่บจ้ะ พี่ดาก็สิไปแล้วนะ พี่ดาก็ขอขอบคุณสุขุสุขคนที่เข้ามารับชมนะจ๊ะเนาะ Thank you guys, thank you so much for coming and join me. พี่ดาก็ขอให้สุขุสุขคนมีความสุขสุขุสุขคนอย่าเจ็บอย่าไข้นะจ๊ะ ให้ร่ำรวยสุขุสุขคนเอาพ้อกันคลิปหน้า I'll see you guys next time. Be good guys. Bye.